มาถึงคิวของอาชีพ Arch Mage กันแล้วนะคะ กับการ Test Damage ของฟรีของอีเดนนะคะ ไปจนถึงเติมนิดหน่อยนะคะมาอันดับแรกนะคะ เราก็จะมาดูที่การ up status ก่อนนะคะ up status นะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะมิมิวชอบ up ประมาณนี้ค่ะ Dex 120 นะคะ แล้วก็ Int 125 นะคะ แล้วก็ Vit 100 Luck 100นะคะ แล้วก็ Agi 90 นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ลง Strength นะคะ ส่วน Status Class 4 นะคะ ก็จะ up Spell SPL 100 นะคะ แล้วก็จะมา up Star Vis 10 10 นะคะ แล้วก็ up Con นะคะ ก็ Star กับ Vis น่าจะ up แค่ 10 10 นะคะ แล้วก็ส่วน Con ก็คงจะเก็บเลเวลเพิ่มก็คงจะไป up Con เพิ่มนะคะ ได้ค่าฟรีด้วย SMTK ด้วยนะคะ ตอนนี้เลเวล 232 เนาะ ยังเก็บเลเวลเพิ่มได้อีก ยังอัพ status เพิ่มได้อีกเนาะ ต่อมาก็จะเป็น skill นะคะ skill การอัพ skill รอบนี้นะคะมิมิวก็จะอัพ skill สไตล์แบบเราหลังจากที่เราเปลี่ยนคลาสสีแล้วนะคะ ถึงจะอัพ skill แบบนี้ได้นะคะ ใครที่เปลี่ยนคลาสสีแล้วนะคะ ก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะคะคลาสแรกก็จะอัพ increase SP Recovery นะคะ เต็ม 10 นะคะ แล้วก็ Stone Curse 1 แล้วก็ลากลงมาที่ Frost Diver 1 นะคะ แล้วก็ Thunderstorm 1 นะคะ แล้วก็มาอัพ Safety Wall 10 นะคะ แล้วก็กลับมาอัพ Soul Strike อีก 2 ให้เป็น 7 นะคะ เป็นทางผ่านไป Skill High Class นะคะ จากนั้นก็ลากลงมาที่ Firewall นะคะ อัพเต็ม 10 เลยนะคะ คลาส1ก็จะหมดแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นการอัพ High Class นะคะ เริ่มแรกมาก็ยิงมาที่ตรงนี้เลยนะคะ เริ่มแรกมาก็มาอัพ Gravitational Field นะคะ ให้เต็ม 5 นะคะ นี่ก็จะผ่านพวกนี้มาเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องมากลับมาอัพตัวนี้นะคะ แล้วก็อัพตัวนี้ก็คือแบบไอตัว Mystical Amp ก็จะอัพให้เราเลย 10 นะคะ จากนั้นก็กลับมาอัพ Soul Drain เต็ม 10 นะคะ แล้วก็มาอัพ Storm Gust 1 นะคะ แล้วก็ Lord of Vermilion 1 นะคะ แล้วก็ Meteor 1 นะคะ แล้วก็มากลับมาอัพ Quagmire 5 นะคะ แล้วก็ Point ก็จะเหลือน่าจะประมาณ 7 point นะคะ ก็จะอัพ Jupiter Thunder เต็ม 10 นะคะ แล้วก็ Sense 1 แล้วก็ Ice Wall 1 นะคะ Point ของ High Class ก็จะหมดพอดีนะคะ ต่อมาเราก็จะมาอัพ skill class 3นะคะ เริ่มแรกมาเลยนะคะ นี่เลย ตรงมาที่ Tetra Vortex นะคะ อัพไป 5 นะคะ เป็นทางผ่านไปอัพ Climax skill class 4นะคะ แล้วก็อัพ Comet เต็ม 5 นะคะ แล้วก็กลับมาอัพ Crimson Rock เต็ม 5 นะคะ แล้วก็ Force Misty 1 ก็จะเป็น 3 นะคะ แล้วก็เซนนาอีก 1 นะคะ ก็จะเป็น 3 เป็นทางผ่านไป skill class 4นะคะ แล้วก็มาอัพ Recognize Spell 1 นะคะ แล้วก็มาอัพ Intent 5 นะคะนี่เวลาที่เราใช้ skill ธาตุ Ghost ตัวนี้ก็จะ boost damage skill ธาตุ Ghost แบบแรงมากๆนะคะ แล้วก็กลับมาอัพ Drain Life เต็ม 5 นะคะ เสร็จแล้วก็จะเหลืออีก 3 point นะคะ 3 point ก็มาอัพตัวนี้ก็ได้นะคะ White Impression นะคะ เอาไว้แทงนะคะ skill นี้นะคะ ก็แทงยังไงก็เวลาที่เรากดใช้ skill นี้ก็จะเป็น เราก็จะปกคลุมร่างกายของเราด้วย skill วิญญาณนะคะ เราจะไม่โดน skill ธาตุอื่นเลยนอกจาก skill ธาตุวิญญาณนะคะ skill class 4นะคะ แล้วก็เลือกเล่นได้เลยนะคะ ว่าเราจะเล่นสายไหนก็ดูที่อยู่ที่ของสวมใส่เราด้วยเนาะว่าเราใส่เซตที่ boost damage ของ skill ไหนนะคะ เพราะว่าเราต้องเลือกแล้วล่ะ เพราะ skill class 4จะแบบณตอนนี้เรายังอัพครบไม่ได้นะคะ เราต้องเลือกแล้วว่าเราจะเล่นสายไหนนะคะ ถ้าเล่น All Bloom ก็อัพ All Bloom 5 แล้วก็ Violent Quake 5 นะคะ แล้วก็ถ้าเราเล่น Crystal Impact นะคะ ก็อัพ Crystal Impact ไว้ที่ 5 นะคะ ส่วน Frozen Slash นะคะ ถ้าเราไม่ได้เล่นไม่ได้ใช้เซต Good and Evil ก็เอาไว้แค่หนึ่งก็พอเอาไว้ปั๊ม AP นะคะ แล้วก็ Crimson Rock ก็จะเป็นเซตนากานะคะ เซตนากา เซตนากาจะเซตประดับนากาจะ buff skill Crimson Arrow นะคะ แล้วก็ Crystal Impact นะคะสอง skill นี้นะคะ ส่วนเซตฮีโร่นะคะ ก็จะ buff skill All Bloom นะคะ กับ Violent Quake นะคะ skill บอลนะคะ ส่วนเซต Good and Evil นะตอนนี้นะคะ ก็จะ buff skill Frozen Slash กับ skill Rain of Crystal นะคะ นี่เลยก็อยู่ที่เซตที่เราจะใช้เนาะ ส่วนเซตที่มิวจะมา test ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเซตประดับนากากับอาวุธนากานะคะ ก็จะ buff skill Crimson Arrow นะคะ แล้วก็ Crystal Impact ค่ะต่อมาเราก็จะมาดูที่ของสวมใส่นะคะ ของสวมใส่ที่จะ test damage แรกนี้นะคะ ก็จะเป็นเซตอีเดนนะ เซตอีเดนแล้วก็อาวุธ booster นะคะ ชุดอีเดนหมดเลย แล้วก็หน้ากากตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากากที่เราใช้เหรียญ booster ไปแลกนะคะ ลด delay นะคะ หมวกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเซตอีเดนหมดเลยนะคะ มาดูที่ Shadow นะคะ Shadow Costume นะคะ Shadow ก็จะเป็น Shadow Warlock Shadow นะคะ Warlock Booster นะคะ แล้วก็ Costume ที่ off นะคะ Costume ที่ off ส่วนบนส่วนตาแล้วก็ส่วนปากนะคะ จะเป็น High Wizard 2นะคะ แล้วก็ส่วนหลังก็จะเป็น Warlock Stone 2 นะคะ ที่เพิ่ม damage skill Comet นะคะ มาดู damage กันดีกว่านะคะ เซตอีเดนจะทำ damage ได้แค่ไหนนะคะ อ่ะ skill ที่จะ test นะคะวันนี้เนาะเซตอีเดนนะคะ ก็จะมี Soul Vulcan Style นะคะ แล้วก็ Mystery Illusion เนาะ Mystery Illusion แล้วก็มี All Boom Violent Quake นะคะ แล้วก็ Crystal Impact นะคะ แล้วก็จะมี Crimson Arrow นะคะ แล้วก็ Rain of Crystal นะคะ นี่ skill ที่จะ test ในวันนี้นะคะ ก็เรามาเริ่ม skill All Boom กับ Violent Quake กันก่อนนะคะ ก็จะเป็น skill tier 3นะคะ เป็น skill ulti เนาะ มาดู damage ที่ยังไม่ได้กด Climax นะคะ เซตอีเดน damage ก็จะประมาณฮิตละ 700,000 เนาะ นี่คือก่อนกด Climax นะคะ แล้ว skill Crimson Arrow ก่อนกด Climax ประมาณ 300,000 340,000เนาะ 350,000นะคะ แล้ว skill Rain of Crystal hit ละประมาณ 500,000เนาะฮิตละประมาณ 500,000นะคะ แล้วก็ skill ต่อมาก็จะเป็น skill Soul Vulcan Style นะคะ ประมาณ1 ล้านนะคะ แรงอยู่นะ skill ทัดโกดนะคะ แล้วก็ skill Illusion Mystery Illusion นะคะ ฮิตละประมาณ 500,000นะคะ เราจะมากด skill Climax Climax เราก็เลือกได้เลยนะว่าเราจะกดเลเวลเท่าไหร่นะคะ เลเวล2ก็คือจะลด damage ลง แต่จะฮิตก็จะถี่ขึ้นใช่ไหม ถ้า Climax level 3ก็จะเพิ่ม damage All Boom Violent All Boom นะคะ แล้วก็ Violent Quake นะคะ Violent Quake ก็จะเพิ่ม damage 200%ส่วน All Boom ก็จะเพิ่มเป็น 300%นะคะ 3แล้วกันเพิ่ม damage ไปเลยจุกๆเนาะ 300% กับ 200% นะ กด Climax Level 3 นะคะ แล้วก็จะเพิ่ม damage ออบูมเป็น 300% นะคะ มาดู damage เอ้ย ไม่ใช่ดิ ออบูมดิ ออบูมนะคะ damage เพิ่มขึ้นเยอะไหมนะ เพิ่มมาเป็น2ล้าน5 2ล้าน6นะคะ ส่วน Violent Quake ก็จะเป็น2ล้านนะคะ เพิ่ม damage ตรงๆเลย นะคะ ต่อมาก็จะเป็น skill Crimson Arrow นะคะ Crimson Arrow เวลาที่เรากด skill Climax นะคะ damage ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหม กด Climax แล้วนะคะ มาดู skill damage skill ของ Crimson Arrow เนาะ damage เพิ่มขึ้นมานะ เห็นไหม เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ประมาณไม่กี่แสนเนาะ นี่เซตอีเดนนะคะ เซตอีเดน ต่อมาจะเป็นการ test damage ของเซต 17.1 นะคะ เซต 17.1 ก็แจกฟรีอยู่แล้วเนาะ นี่ เสื้อก็จะ off MDK MDK แล้วก็ลด delay นะคะ มัฟก็จะ off ลดไล่ลดไล่นะคะ แล้วก็ออบนะคะ ใส่การ์ดไทฉือนะคะ เพิ่ม damage ทุกท่า 30% เนาะ รองเท้าก็จะ off เลือดเลือด แล้วก็ฟิกนะคะ ส่วนประดับไม่ได้ off นะ ประดับข้างนี้ก็ off spell กับ Attack Delay นะคะ อาวุธ booster บวก 13 นะคะ ออบูม ออบูมทีละประมาณ 1 ล้านเนาะ Violent Quake ก็ 1 ล้านนะคะ ก็แรงกว่าเซตอีเดนนะคะ นิดนึง skill Soul Vulcan Style แล้วกันนะ skill วิญญาณ ประมาณล้านกว่านะ ก็แรงกว่าเซตอีเดนเนาะ แรงกว่าเซตอีเดนนะคะ แจกฟรีทั้งคู่เลยนะคะ ถ้าเซตอีเดนเราต้องใช้ไอตัวหนังสติ๊กไปแลกนะ แต่ว่าตัวนี้ก็ ไปแจกเลย แต่ไอตัว orb ไอตัวเม็ด orb เราก็ไปเดิน quest 17.1 ก็ได้ หรือว่าเราไปซื้อในตลาดก็ได้ไม่แพง Illusion นะ skill นี้ แรงกว่าเซตอีเดนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมากด Climax นะคะ Climax Level 3 กดไปเลย มาดู damage ที่เพิ่มขึ้น ของอัลบั้ม ว้าว 4.5 ล้าน แรงกว่าเซตอีเดนนะคะ มาดู Violent Quake Violent Quake ก็ประมาณ3.3 ล้าน สูงสุด3.5 ล้านถึงปะ อันนี้คือ test damage แบบ pure ๆนะคะ ยังไม่ได้กด Mystical Amp นะ นะ ต่อมาจะเป็น เซต17.2 นะคะเซต17.2 ใส่การ์ดแล้วนะ ใส่การ์ดม้าหวาน มา 17.2 ใส่การ์ดไทฉือนะคะ รองเท้า ค่ะ อันนี้ใส่การ์ดไปเรื่อยนะ แล้วก็ประดับ off แล้วนะ Spell Attack Speed All Force นะคะ นี่ใส่การ์ด น่าจะใส่การ์ดเอวิล่า เพิ่มธาตุลมกับ Ghost นะ ใส่การ์ดเอวิล่า เหมือนกันนะคะ มาดู damage นะคะ เราก็จะเหมือนเดิมนะคะ เราก็ test จาก skill ออบูมกับ Violent Quake ก่อนนะคะ มาดูซิ 17.2 จะทำ damage ได้เท่าไหร่ออบูม 1.4 ล้าน 1.3 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้าน 7 โอ้ ติดอะไรเนี่ย น่าจะติดไหนเลยพ็อกสักอย่างหนึ่ง Violent Quake 2 ล้าน ทำไมแรง อ๋อ รู้แล้ว ที่แรงกว่าเพราะเราใส่การ์ดไอตัว World ปอเต้ ที่เพิ่ม damage ธาตุดิน <laughs> โซวแคนสไตล์ ประมาณฮิตละประมาณ2 ล้านกว่า2 ล้าน 2 2 ล้าน 3แรงกว่าเพราะเราใส่การ์ดตัวนี้ เอวิล่า เอวิล่าจะเพิ่ม damage ธาตุ Ghost ด้วยธาตุลมด้วย 20%แล้วสองข้างก็ 40%แล้วอ่ะ โซวแคนสไตล์ก็เลยแรงกว่า ต่อไป skill Mystery Illusion นะคะ ฮิตละล้าน ก็แรงกว่า 17.1 อยู่แล้วเนาะ แรงกว่าอยู่แล้วล่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ skill ฝนตก Rain of Crystal โอ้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 แรง โอ้ เกือบล้านเลยนะ Crystal Impact ล้านล้านห้าล้านห้า มา อ่ะ ตาม AP แป๊บ Climax Level 3 เหมือนกันนะคะ มาดู All Boom กับ Violent Quake นะคะ All Boom ปึ้งปึ้งโอ้5 ล้าน 5 5 ล้าน 9เกือบ6 ล้านนะเอาดีๆ Violent Quake ก็ต้องเบากว่านิดหนึ่งเป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะว่า All Boom เพิ่ม 300%แล้วก็ Violent Quake เพิ่ม 200%ไง ลดเลยแหละ อุ้ยขึ้นไป7 ล้านเลยเหรอเมื่อกี้ เออพอกด2 skill แล้วแบบ นะ Crystal Impact อ่ะ Crystal Impact เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย อ่ะ เพิ่มขึ้นมา 50%เนาะ นะ มาถึงคิวของสงสัยที่เพิ่มราคาขึ้นมานิดหน่อยนะคะ เซตที่จะมา test ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเซตตัวนี้นะคะ เซตประดับนากานะคะ ถูกมากในตลาดตอนนี้ แต่ไม่ค่อยมีคนเล่นเรานะคะ ประดับนากาตัวนี้นะคะ ก็จะเพิ่ม damage skill Crimson Arrow แล้วก็ Crystal Impact นะคะ นั่นก็คือ skill ตัวนี้นั่นเองนะคะ skill คลาสสิก skill Crimson Arrow นะคะ แล้วก็ Crystal Impact นะคะ ก็เมื่อครั้งต้นไม่มีถึงได้บอกนะว่าเรา อัพ skill ตามของที่เรามีเนาะว่าเราแบบ เรามีของอะไรบ้างนะคะ เราก็อัพ skill ตามนั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะ skill หลักๆของตัวนี้ที่ใช้นะคะ ก็จะมี All Boom Violent Quake Crystal Impact แล้วก็ Crimson Arrow นะคะ Sovereign Style แล้วก็ Mystery Illusion นะคะ แล้วก็มี Rain of Crystal นะคะ ใช้ไปหลาย skill อยู่เด้อ นะ มาดูของสวมใส่ที่เพิ่มงบขึ้นมา พอประมาณนะคะ หมวกแลบบวก10นะคะ ME 4นะคะ จะได้ MTK 16% ฟิก ลดฟิก 0.4 นะคะ ปากปืนเนาะ ตอนนี้ปากสโน ยังไม่ได้นะคะ รออาทิตย์หน้านะคะ ปากสโนได้มาละ ตอนนี้ก็ใส่ปากปืนขำๆไปก่อนนะคะ ปากโดรนก็มีอ่ะใส่ปากโดรนแล้ว ใส่ปากโดรนนะคะ ปากโดรน หน้าก็จะเป็นหน้ากาก 5 ปีนะคะ หน้ากาก 5 ปี ได้ MTK 100 ลด delay 5% แล้วก็ MTK 15% นะคะ เสื้อ 19 นะคะ ของดีบอกเลย option กันกายภาพนะคะ แล้วก็ Magicians แล้วก็ Shadow Spell นะคะ การ์ดก็การ์ด Mayor เพิ่ม damage ทุกธาตุนะคะ อาวุธก็จะเป็นอาวุธนากาอยู่แล้วเนาะ เราใส่เซตนากานะคะ นี่บวก10 แล้วก็ใส่การ์ดม้าขาว 2 ใบนะคะ option ก็ตี Undead เนาะ มาวิงซีนะคะ มากรีดวิงซี ใส่การ์ดไทฉือนะคะ รองเท้า EP 19 ของดีเหมือนกันนะคะ ใครไม่ทำไปทำเลยนะคะ option Robust เพิ่ม เลือดเพิ่ม mana นะคะ แล้วก็ fix ลด fix 1 วิเลยนะคะ ของดีนะ ของดีมากๆ แล้วก็การ์ดก็ใส่การ์ดฮิเมเมดนะคะ เอาเลือดเอา mana เนาะ ประดับข้างขวาจะเป็นประดับนากานะคะ Ano Watch Archmage นะคะ นี่เลย combo กับอาวุธนากานะคะ นี่นะ ก็ประดับตัวนี้ก็ที่บอกไปเมื่อกี้นะ เพิ่ม Damage Skill Crimson Arrow กับ Crystal Impact นะคะ นี่เลย จุกๆ เน้นๆ นะคะ ถูกมาก แล้วประดับอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นประดับ Grey Wolf Soul Ring นะคะ Off Spell 2 Attack Speed การมัฟก้านะคะ ส่วน costume นะคะ costume ก็จะเป็น High Wizard Stone 2 นะคะ ส่วนบน ส่วนหน้า ส่วนปาก ส่วนหลังก็จะเป็น Warlock Stone 2 นะคะ เหมือนกันนะคะ Shadow Booster นะคะ Warlock Booster มาชม damage กันดีกว่านะคะ เราขึ้นไปด้านบนดีกว่า skill All Boom นะคะทำ damage ได้เท่าไหร่นะ damage ใกล้ๆกับ เซต 17.2 เลยเนาะ damage ใกล้ปะ ลืมไปแล้วอะ ประมาณนี้นะคะ4ล้าน9เกือบ5ล้านอะ Violent Quake จะขึ้น5ล้านไหม ที่มีหลอดไล่เพราะว่า VCT ไม่ลอยนะคะ ประมาณนี้นะคะ damage ประมาณนี้นะคะ ใส่เซตนี้แล้ว ใส่เซต ประดับนากาแล้วก็อาวุธนากานะคะ เกือบ4 ล้านอยู่นะ นะคะ ก็ skill ต่อมาก็จะเป็น skill Crystal Impact เนาะ เพราะว่าประดับนากากับอาวุธนากาก็จะ buff damage Crystal Impact นะ อู้5.7 ล้าน ลดเลยแหละ โอ้6.5 ล้าน อ๋อ มันจะออกสองรอบอะก็ประมาณเท่าไหร่อะ10 กว่าล้านหรอ skill Sovacan Strike นะคะอู้แรงเหมือนกันนะเนี่ยคิดแล้ว6 ล้านเลยเหรอ ทำไมแรงกว่า ทำไมแรงกว่า skill Crimson Arrow งงเลย แรงเนาะ แรงกว่า Crimson Arrow อีก ไหนลอง Crimson Arrow อีกรอบดิ <laughs> อ่ะ ต่อมาเราจะกด skill เราจะกดไคลแม็กนะคะ กด5ไปเลย กดไคลแม็กไปแล้วนะคะ มาดู Crimson Arrow สิ โอ้ เพิ่มขึ้นมา เยอะเลย กลายเป็น7.7 ล้านแล้วนะ เออ7.9 ล้านอยู่นะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็น skill Crystal Impact นะคะ โอ้ แต่ เหมือน damage ไม่ค่อยเพิ่มปะแต่ว่ายังไง แต่มันจะดีตรงที่แบบ นี่นะ อยู่ตรงโน้นนะ อยู่ไกลๆนะ โดนหมดเลย ทั้งหน้าจอ เห็นปะ ทั้งจอ วิ่งแล้วก็กด skill นี้ วิ่งแล้วก็วิ่งแล้วก็ skill นี้ก็คือเก็บเลเวลไปในตัวเลยสบายชิวๆทำไมมันไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่เนาะ อันนี้คือ buff แล้วเหรอ อ๋อ เรากด Climax Level 5 ไง ก็ Climax Level 5 ก็แค่ไม่ได้เพิ่ม damage นะคะ จะเป็นการเพิ่มขอบเขตในการปล่อย skill มากกว่าทั้งจอนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะเอา damage นะ เราก็ต้องกด Climax Level 3 ก็จะได้ 50% เนาะ Level 4 จะเป็นลด damage ของคลื่นน้ำแข็ง แล้วเพิ่ม damage เพิ่มเติมเป็น 150% นะคะ คลื่นน้ำแข็งก็จะประมาณ ดอกแรกหรือดอกสองอะ มาเรามากด เลเวล 4 เนาะ เลเวล 4 Crystal Impact จะแรงขึ้นมา กดเลเวล 4 นะคะ โอ้ แรงขึ้นนะ อ๋อ แต่ว่ามันระยะมันจะเหลือ ระยะมันจะสั้นลง แต่ damage จะแรงขึ้น Climax level 4 อะ ระยะจะเหลือแค่ 15 มั้ง ระยะไม่สุดจอ เห็นปะ มันไม่สุดจอแล้ว แต่ damage แรงขึ้น ไม่สุดจอแต่แรงขึ้น ได้อยู่ เอาเหรอ นี่นะ Climax Level 4 เลิศๆเลยแหละ นี่เล่นได้อยู่นะ อันเนี้ยเล่นด้วยกันนะ เพราะว่าเราเซตนากา มันต้องเล่น2 skill เนี่ย มันต้องเล่น skill Crimson Arrow กับ Crystal Impact อะ เพราะมัน buff 2 skill นี้ ประมาณนี้ มันก็จะจำกัดอะเนาะ ดันไฟเลิศมา ดันไฟเลิศหรือเปล่า ของต้องแน่นกว่านี้มา ดันไฟอะ เอาดีๆ อ่ะ ประมาณนี้กับการรีวิวเซตนากานะคะ เซตประดับนากากับอาวุธนากานะคะ